สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์ของอาจารย์แอ้นะคะ สามารถแอดไลน์ตาม ไอ ดี ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็แจ้งทีมงานนะคะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะนำเข้ากลุ่มให้ฟรี ซึ่งตอนนี้มีสมาชิกหลายท่านนะคะที่ทักอาจารย์มาแล้ว แต่บางท่านยังตกหล่นนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มรบกวนทักไลน์กลับมาซ้ำๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรับโชค ที่อยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มาพบกับดาวเด่นประจำวันหกดวงเช่นเดิมค่ะ ดาวดวงแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดาวสี่ค่ะ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร และยังเป็นมหาอุด เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ด มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปูเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวห้าค่ะ ดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่แปด มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปูเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ ดาวหกนะคะ ดาวหกหรือดาวศุกร์ค่ะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือน เกาะอยู่นวางลูกที่แปด มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปูเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะ คือดาวเจ็ดค่ะ ดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่แปด มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปูเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะ คือดาวหนึ่งค่ะ ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรอนุเกษตรสลับเรือนและยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่ง มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวาง และยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายนะคะ ประจำวันนี้คือดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ด มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะวันนี้อาจารย์แอ้ก็คัดสีดวงเหมือนเดิมค่ะ ตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ คือหกค่ะ สี่นะคะ ศูนย์ค่ะ หก สี่ ศูนย์ หนึ่งค่ะ วันนี้ชอบตัวเดียวคือศูนย์นะคะ ท้ายคลิปค่ะอาจารย์แอ้จับคู่สองคู่สามไว้เป็นแนวทางไว้ให้ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งท่านใดอยากจะมาเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านโหราศาสตร์พื้นฐานหรือเอ่อในหลักวิชากะ ต่างๆนะคะว่ามีวิชาอะไรบ้างก็สามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะก็มูลนิธิของเราตั้งอยู่ที่ใกล้กับช้างเอราวัณสามเสียนจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็ท่านใดสะดวกกับการเดินทางโดยใช้ บี ที เอส รถไฟฟ้านะคะก็สามารถลงมาตรงสถานีช้างเอราวัณนะคะแล้วก็เดินย้อนกลับมาทางช้างค่ะนิดเดียวนะคะประมาณสองร้อยเมตรค่ะก็ มูลนิธิจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะก็มากันง่ายๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านท่านใดที่อยากสนใจนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ก่อนนะคะก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ